งานฉลอง อุโบสถวัดสว่างโนนโพ เริ่มแล้วนะคะสอยดาว วันนี้วันที่31เริ่มแล้ว
ค่ะประธานอยู่
โบยประธาน <coughs> ประธานพอนะ
ประธานไม่ได้หนีนะคะ
<coughs> ประธานห้ามหนีเด้อ มีอะไรบ้างโอ้ยโทษค่ะขอโทษขอโทษ มีอะไรบ้าง มาเบิ่งรางวัลใหญ่ก่อนเอาตู้เย็นยังไม่มาเหรอคะตู้เย็น มี ยังนี่ กาต้มน้ำร้อน ไฟฟ้ามีหม้อหุงข้าว บักหลายนะค่ะนี่ มีเยอะแยะเลยพัดลม พัดลมมีกี่ตัวพัดลม พัดลมมี17ตัวค่ะ พัดลมนะคะพัดลม หมอนโบยหมอน หลายกว่าตลาด พวกนี้เป็น ตะกร้าพลาสติก กะละมัง เยอะแยะมากมาย เยอะแยะค่ะ มีขัน มี handmade ด้วยนะคะตะกร้า ตะกร้า น้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ ตะกร้าสานไม้ด้วยไม้ไผ่โอ้ยมีบักหลายเด้อค่ะเด้อนี่ตะกร้าผู้ใดอยากได้ก็มาสอยเอาเด้อ มาเด้อมาเด้อ กระเป๋าเล็ก โอ้ยเครื่องครัวก็มี ทัพพี ผู้ถัง ผ้าห่มผ้าห่มนวมที่นอนก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8เบยที่นอนก็มี ตู้เย็นเคลื่อนที่ ตู้เย็นเคลื่อนที่ ผ้าห่ม ผ้าห่มโอ้โหผ้าห่มก็บักเยอะเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ขาดกลมขันกลมไม่ใช่เหรอ
ผ้าห่ม14ผืน
ขันกลม
มีเสื่ออีกเด้อค่ะนี่โอ้เสื่อบักหลาย เสื้อเยอะแยะ
ขันกลมยายเต้ยขันกลม
กระดาษชำระก็มีอยู่ข้างล่าง ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า ถุงมือ ผ้าถุง ถุงบักใหญ่ใส่ของ ที่นั่ง โอ้ นุ่มๆ ผ้าอย่างดีเลยที่นั่ง ผ้าเช็ดตัว โอ้ ผ้าเช็ดตัวก็เยอะ บักเยอะเลย ผ้าเช็ดตัว ข้างบนก็มี ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว โอ้โห มุ้งก็มี อันนี้จะเป็นกางเกงผ้าถุง ถ้วยจาน ผ้าเช็ดตัว หม้อนึ่งก็มีค่ะ หม้อนึ่ง หม้อนึ่ง หวด ผ้าเช็ดหน้า กระเป๋าผ้า โอ้ มาม่าคัพพุ้นเด้นี่ มาม่าคัพพุ้นเด้อค่ะ บ่กระจอกเด้อนี่เด้อ มีมาม่าคัพพุ้นเด้ รองเท้า รองเท้าแตะ รองเท้าคีบ หม้อนึ่ง แก้วน้ำพลาสติก กระเป๋า กระด้งตาก อันนี้มีฮอดมุ้งไหม มีฮอดมุ้ง กระทะ กะละมังสแตนเลส แก้วน้ำมีหู ที่ใส่ช้อน ที่ใส่มีด กระติบข้าวก็มี ทัพพี นาฬิกา แก้วน้ำมีฝา สบู่นะคะ สบู่ก็มี รสดี ปลากระป๋อง อันนี้อย่างนี้ค่ะ น้ำปลาผสม แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ปรับผ้านุ่ม ชุดล้างจาน น้ำยาล้างจาน มีฮอดไม้กวาดเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ของเล่นเด็กก็มีเต็มเลย มีของเล่นเด็กด้วย มีไม้แบดมินตัน
ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนมาให้กิน อันนี้ก็ให้จับเบิดเลย มันบ่ลูกโป่งลูกเป้งนี่
จับหมดจ้ะ
ของเล่นเด็ก โอ้ อยากได้ให้หลานข่อยเด้ ของเล่นนี่ มาเด้อค่ะเด้อ ทุกท่านทุกคน ผู้มีจิตศรัทธา ได้ทำบุญแล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือไปด้วย โอ้ย เครื่องใช้ไฟฟ้าแหมค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีเยอะแยะมากมาย ไม่ได้กระจอกเลยงานนี้ รางวัลมีแต่รางวัลใหญ่ๆ มีทองคำด้วยนะคะ ได้ข่าวว่ามีตู้เย็นด้วย น่าจะกำลังไปซื้ออยู่นะคะ ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นน่าจะกำลังจะไปซื้ออยู่ เวทีสอยดาว
กินข้าวเด้อจ้า กินข้าวบ่จ้า กินข้าวบ่จ้า
น้ำปลาหนึ่ง
กินข้าวบ่จ้า กินข้าวบ่จ้า
สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย ช่องเกษตรกรหญิงด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ